กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองสนองพระราชปณิธานค่ะส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ในโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ค่ะตามผังภูมิสังคมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่บ้านหัวขวาค่ะตำบลหลักเมืองอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ในโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ค่ะตามผังภูมิสังคมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ให้แก่นางเพ็ญชัยบาลบ้านเลขที่ 89 ค่ะหมู่ที่ 8 ตำบลหลักเมืองอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนางสาวยุพินพรมหล่อค่ะรักษาการในตำแหน่งวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นายอุทัยสิงห์ทองค่ะพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนประชาชนเข้าร่วมพิธีส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ในโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ค่ะ
ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้นะครับกรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมกับ 76 จังหวัดทั่วประเทศดำเนินการจัดทำโครงการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ตามผังภูมิสังคมจำนวน 86 หลังเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตามหลักการทรงงานด้านจิตอาสาและเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงบ้านผู้ยากไร้ตามฐานข้อมูลผังภูมิสังคมให้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยตามหลักวิชาการนำไปสู่ด้านเสริมสร้างการมีส่วนร่วมสู่การเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นและมีคุณค่าต่อสังคมครับ
ค่ะโดยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้คัดเลือกบ้านของนางเพนค่ะซึ่งมีสภาพชำรุดแล้วก็ไม่แข็งแรงจึงได้ดำเนินการปรับปรุงค่ะร่วมกับภาคีเครือข่ายและจิตอาสาในพื้นที่ค่ะโดยไม่ใช้งบประมาณจากภาครัฐเป็นการร่วมแรงร่วมใจค่ะปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ให้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยและก็ได้ทำพิธีส่งมอบบ้านพร้อมกันทั่วประเทศค่ะในวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ค่ะ